คนที่อยู่ในสายเสกสายเนรมิตเนาะหรือว่าสิ่งที่เราเรียกว่าการ manifest เนาะเออ สิ่งสำคัญนะคะสิ่งสำคัญของการ manifest เนาะก็คือความรู้สึกเนาะความรู้สึกดีคือคีย์สำคัญเนาะแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เข้าใจว่าเออทำไมอะความฝันฉันไม่เป็นความจริงสักทีเพราะเมื่อไรก็ตามแต่ที่คุณคิดถึงสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วคุณรู้สึกไปในทางลบเช่นอะไร กลัวว่ามันจะไม่เป็นความจริงกลัวผิดหวังกลัวเสียหน้า เอ่อกลัวล้มเหลวมีความกังวลมีความเหนื่อยว่ามันจะต้องแบบงานเยอะมันจะต้องแบบเหนื่อยอีกเยอะมันจะต้องรออีกนานหรือว่าแบบ ดูแล้วหนทางมันไม่น่าเป็นไปได้อะไรเงี้ยเพราะถ้าคุณคิดแบบนี้รู้สึกแบบนี้นะ การันตีได้เลยค่ะว่าสิ่งที่คุณปรารถนาหรือสิ่งที่คุณ manifest เนี่ยไม่มีทางที่จะมา มันไม่มีทางเป็นจริงได้เลย แต่เมื่อใดก็ตามแต่นะคะที่คุณคิดถึงสิ่งที่คุณปรารถนาหรือความฝันของคุณเนาะแล้วคุณรู้สึกไปในทิศทางที่ดีเนาะความรู้สึกดีคือคีย์สำคัญเนาะรู้สึกไปในทางบวกเช่นอาจจะมีใช้ชีวิตไปด้วยความสุขสนุกวางใจว่ายังไงก็ต้องมาเออแล้วก็ใช้ชีวิตไปด้วยความสุขด้วยความสนุกด้วยความตื่นเต้นกระดีกระดาในชีวิต แล้วถ้าคุณรู้สึกอย่างเงี้ยคุณแน่ใจได้เลยนะคะว่าคุณอยู่บนทางที่ถูกต้องแล้ว เออเพราะว่าอะไรความรู้สึกเนี่ยเป็นเครื่องชี้วัดว่าคุณกำลังไปถูกทางหรือเปล่าเพราะกฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยจะดึงดูดสิ่งที่คล้ายกันกับความรู้สึก ที่คุณส่งออกไปนะคะเข้ามาหาในชีวิตคุณเพราะฉะนั้น หลักการก็คือให้คุณเนี่ย หาวิธีการยังไงก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกดีตลอดเวลาเนาะถ้ารู้สึกว่าอารมณ์ดิ่งๆอารมณ์ลบๆนะคะคุณต้องรีบนะคะเปลี่ยน vibration นะคะเปลี่ยนแรงสั่นสะเทือนหรือว่าเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึก อาจจะง่ายๆนะคะหันมา gratitude นะคะแสดงความขอบคุณนะคะซาบซึ้งใจในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วณปัจจุบันนี้ แม้ว่ามันจะเป็น เอ่ออะไรก็ตามเป็นสิ่งเล็กน้อยก็ตามแต่ขอให้คุณขอบคุณขอบคุณข้าวมื้อนี้ขอบคุณที่คุณได้ลืมตามาใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งขอบคุณอากาศที่คุณหายใจขอบคุณ บลาบลาบลาเยอะแยะไปหมดเลยเนาะแล้ว ก็จงเพิกเฉยนะคะกับอะไรข่าวลบๆอะไรบางอย่างนะคะไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปสนใจมันเลยคุณทำแค่นี้นะคะ ความปรารถนาของคุณก็จะเป็นความจริงยิ่งคุณมีความสุขและรู้สึกดีเท่าไหร่มันก็จะยิ่งทำให้สิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขเนี่ยถูกดึงดูดเข้าหาคุณมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นสรุปก็คือชีวิตเนี้ยคุณควรจะมีแต่ความสุขเหมือนที่พระพุทธองค์ท่านเคยกล่าวไว้ว่า ไม่มีหนทางแห่งความสุข ความสุขนั่นแหละคือหนทาง เนาะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเริ่มต้นที่ความสุขสิ่งอื่นๆนะคะที่มันดีๆจะตามมาเอง สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องควบคุมความคิดและอารมณ์ของตัวคุณเอง อย่าไปรอให้สถานการณ์ดีก่อนแล้วก็ค่อยตอบสนอง คุณเป็นต้นเหตุแล้วสถานการณ์จะเปลี่ยนตาม นี่คือกฎแห่งจักรวาล